สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิ้น Panraphee นะคะ คุณผู้ชมคะ ถ้าเราจะถามว่าในยุคนี้นะคะ มีอุปกรณ์ชิ้นไหนในมือถือที่ได้รับการพัฒนาไปอย่างมาก คำตอบก็น่าจะเป็นเรื่องของกล้องบนมือถือนะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมีมุกที่ใช้แซวกันเพื่อให้ตัวเองดูดีนะคะว่าต้องหน้าตาดี มีรถขับ โทรศัพท์มีกล้อง แต่นั่นน่ะยุค สองจี โบราณมากค่ะ เดี๋ยวนี้กล้องบนมือถือกลายเป็นเบสิกไปแล้วนะคะ แล้วยุคนี้ถ้าใครถ่ายภาพด้วยกล้องบนมือถือแล้วออกมาดูดีเนี่ย ก็จะได้รับการยกย่องในสังคมเลยทีเดียว ถ้าอย่างนั้นกล้องบนมือถือเราจะเลือกกันยังไง แล้วแค่ไหนที่เรียกว่าดี ตัวที่มาล้ำที่สุดและออกใหม่ล่าสุดก็เห็นจะเป็นกล้องของ iPhone เจ็ด Plus ละค่ะ เขาพัฒนานวัตกรรมใหม่ของกล้องถ่ายภาพ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่รายแรกของโลกที่ใช้กล้องแบบ lens คู่ แต่ iPhone ก็เป็นกล้อง lens คู่ที่ก้าวไปอีกขั้นนะคะ lens ข้างหนึ่งเป็น lens มุมกว้างปกติ lens อีกข้างเป็น telephoto ค่ะ ซึ่งก็เป็น lens ถ่ายภาพระยะไกล ทำให้ซูมแบบ optical ได้ สอง เท่า โดยการสลับมาใช้ lens tele แล้วก็ซูมแบบดิจิตอลได้อีก ห้า เท่า เท่ากับว่าซูมได้ สิบ เท่าเลยทีเดียว และถ่ายภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอได้เหมือนกับกล้องถ่ายรูประดับโปร แบบหลังละลายได้สวยๆ ด้วยการประมวลผลร่วมกันจากภาพที่ได้จากทั้งสอง lens ค่ะ เมื่อพัฒนาจนกล้องบนโทรศัพท์มือถือถ่ายภาพได้สวยงาม บางครั้งเราเองก็แยกแทบไม่ออกเลยนะคะ ว่าภาพถ่ายแต่ละภาพเนี่ยถ่ายจากกล้องอะไร อย่างภาพนี้ดูแล้วเชื่อไหมล่ะคะว่าถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือ คมชัดมีมิติเหมือนถ่ายด้วยกล้องถ่ายรูประดับมืออาชีพเลยใช่ไหมล่ะคะ
ก็คือใช้กล้องมือถือถ่ายรูปมากกว่า
ส่วนใหญ่หลักๆอะใช้เป็นกล้องมือถือแล้วอะค่ะ
กล้องมือถือก็คือหนึ่งเบาสองก็คือภาพมันเริ่มพัฒนามาแล้วก็คือสวยด้วยเสียงดีด้วยอะค่ะ
ก็คือมันเบากว่ามันพกพาง่ายแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยคือคุณภาพมันก็ได้ใกล้เคียงกับกล้องทั่วไปกล้อง ดี เอส แอล อาร์ อะไรเงี้ยแล้วอะค่ะ
ทุกวันนี้คนส่วนใหญ่เวลาที่เลือกซื้อมือถือก็จะดูเรื่องของกล้องเป็นหลักด้วยนะคะ อย่างคนที่ชอบถ่ายเซลฟี่ก็จะเลือกที่กล้องหน้ามีความละเอียดสูงสักหน่อย หรือไม่ก็มีแอปที่ถ่ายภาพแล้วทำให้หน้าออกมาเนียนสวยค่ะ ถึงขนาดที่บางยี่ห้อก็ชูประเด็นว่าถ่ายเซลฟี่แล้วหน้าสวยธรรมชาตินะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะเลือกมือถือเราจะดูเรื่องของกล้องเนี่ยจะต้องดูอะไรบ้าง ตามนี้ค่ะ สิ่งที่เรามักจะพิจารณาก็คืออย่างแรกจำนวนพิกเซลค่ะ ที่เขาบอกอย่างเช่น แปด ล้านพิกเซล หรือว่า สิบสอง ล้านพิกเซล เมื่อก่อนเนี่ยกล้องระดับ หนึ่งถึงห้า ล้านพิกเซล ภาพถ่ายที่ได้จะไม่ค่อยคมชัดพอนะคะ เพราะว่าจำนวนพิกเซลไม่ได้ละเอียดนัก แต่ว่าปัจจุบันเมื่อเราถ่ายภาพตั้งแต่ ห้า ล้านพิกเซลขึ้นไป เราแทบจะไม่เห็นความแตกต่างของความละเอียดของภาพแล้วล่ะค่ะ ก็แสดงว่า ห้า ล้านพิกเซลก็น่าจะเพียงพอแล้ว และ ห้า ล้านพิกเซลเนี่ยถ้าไปปริ้นก็ได้ภาพใหญ่ สิบสองคูณสิบหก นิ้วแล้วนะคะ การที่จำนวนพิกเซลมากๆ เวอร์ๆก็ใช่จะดีเสมอไปนะคะจำนวนพิกเซลจะต้องสมดุลกับคุณภาพของ lens และก็ sensor ด้วยค่ะ เพราะว่า sensor รับภาพของกล้องมือถือนั้นมีขนาดเล็กกว่า sensor ในกล้องถ่ายรูป ดี เอส แอล อาร์ มาก จึงมีพื้นที่รับแสงน้อย ยิ่งมีจำนวนพิกเซลมาก แต่ละจุดก็จะยิ่งได้รับแสงน้อยเข้าไปอีกค่ะ โดยเฉพาะในสภาพที่แสงน้อยๆ มักจะมีแนวโน้มที่จะเกิด noise หรือว่าจุดรบกวนขึ้นในภาพได้ คุณภาพภาพที่ได้ก็จะดูไม่ดีนักนะคะ ดังนั้นความละเอียดหรือว่าจำนวนพิกเซลสูงๆ ก็ต้องมาพร้อมกับ lens และก็ sensor ที่ดีด้วยค่ะ อีกอย่างที่ต้องดูก็คือเรื่องค่ารูรับแสงค่ะ ค่าของรูรับแสงหรือว่าค่า f เช่น เอฟ สองจุดสอง เอฟ หนึ่งจุดแปด ตัวเลขนี้ยิ่งน้อยแปลว่ายิ่งกว้างนะคะ รับแสงได้มาก ถ่ายในที่มืดได้ดีกว่า ภาพจะสว่างสดใสกว่า ก็ต้องดูตัวนี้แหละค่ะ ค่า f เนี่ยยิ่งน้อยยิ่งดี สังเกตไหมล่ะคะว่ามือถือบางรุ่นถ่ายภาพกลางคืนได้ดีกว่า ก็เพราะว่ากล้องมีค่า f ต่ำนั่นเองค่ะ ลองดูก็ได้ค่ะว่าตอนนี้มือถือของคุณเป็นกล้องแบบไหน และช่วงนี้ก็มีมือถือออกมาใหม่ๆเยอะแยะเลยนะคะ แข่งกันเรื่องกล้องเรื่องภาพค่ะ จะให้คุ้มเงินคุ้มราคาก็ต้องพิจารณากันให้ถี่ถ้วนนะคะ รายละเอียดก็ยังไปดูกันได้ค่ะที่ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม นะคะ สวัสดีค่ะ สี่ จี Plus จาก True Move H ศูนย์การค้า Fortune Town ย่านพระรามเก้า